ถ้าเกิดว่า map วันพีชมีผลตื่นที่แปลงร่างได้ ฮะ โอ้ไม่มี Robux ทำยังไงดีวะเนี่ย ต้องร้านนี้เลย FDz Shop ร้านนี้นะครับ มีหลายบริการให้เลือกสรรมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux การเติมเกม หรือการแอบแม่เติมเกมก็มีนะครับ น้องๆ ก็เคียงแค่น้องๆนะครับ มาเติมร้าน FDz Shop แล้วน้องก็จะได้ของคุ้มๆไปมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Robux นะครับที่น้องอยากได้กันนักหนา แล้วก็บริการเติมเกมแบบพวก Valorant อาร์ วี FIFA Online Contra พี บี อะไรก็ได้นะครับ ถ้าน้องอยากจะเติมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์มาให้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมมาเติมกันได้นะครับ โอ้โห map ในตำนานจัดๆนะครับ อันนี้ก็คือ map เอ่อที่มีชื่อว่า One Piece Awakening นะคุณผู้ชม โอ้โห คือเป็น map ที่แบบเก่าโคตร คือน่าจะเป็น map แรก ๆ เลยนะครับ ที่ผมได้มาเล่นนะครับท่านผู้ชมก็บอกกันตามตรงนะครับ map นี้นะครับเล่นตั้งแต่เออสมัยแบบร้อย sub กันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมจนตอนนี้ก็จะหนึ่งแสน sub แล้วคุณผู้ชมครับไหนๆใครไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกดด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะหนึ่งแสน sub แล้วอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยขอหนึ่งพันไลค์เด้อนะครับก็ในคลิปนี้นะครับเออเราก็จะกลับมาเล่นเออ One Piece Awakening กันนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นเกม One Piece Awakening ค่อนข้างจะนานมากๆแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นปีเลยนะครับเรียกว่าไม่ได้เข้ามาเป็นปีเลยนะคุณผู้ชม ถ้าคนไหนนะครับยังจำได้เกมนี้ก็จะเป็นเกมหนึ่งที่เก่าโคตรๆนะครับโคตรพ่อโคตรแม่เก่าเก่ามากๆนะคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าเกมได้ทำการอัปเดตอะไรบ้างนะครับตั้งแต่ที่ผมแบบว่าไม่ได้เล่นมันมานะท่านผู้ชมแต่ก็ต้องพูดเลยนะครับว่าก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ดีที่สุดนะครับณช่วงเวลานั้นนะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่เออผมค่อยจะเล่นบ่อยนะครับคือสุ่มผลแจกคนดูเล่นบ่อยอะไรพวกนี้นะครับคุณผู้ชมก็นะคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นจากคลิปที่เราทำลงไปหลายคลิปนะในเมื่อปีที่แล้วนะมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะซึ่งนี้นะครับก็เป็นการขุด map เก่าๆนะครับขึ้นมาเล่นใหม่เว้ยซึ่งผมก็จะไปขุดๆมานะครับแต่ละ map เลยคุณผู้ชมว่า map ไหนเออที่แบบมันเป็นแบบแบบที่เราแบบไม่ได้เล่นมากนะครับเป็นแบบเก่าที่เราแบบเออแบบนะแบบสุดยอดจริงๆอะนะซึ่งอันนี้น่าจะเป็น map แรกๆเลยนะคุณผู้ชมที่ผมรู้สึกว่าน่าจะมีเกี่ยวกับเออเรื่องของผลปีศาจตื่นนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับเราเรียกว่าผลปีศาจตื่นเหมือนกันนะครับในเมื่อประมาณสองปีหนึ่งปีแล้วอะไรมานี้นะครับถ้าไม่เชื่อผมนะครับลองดูท่า B แล้วกันนี่ Awakening นะครับดูก็รู้ว่าท่ามันชื่อว่า Awakening แล้วนะครับแต่ถ้าไปเทียบกับเออเกมอื่นแล้วเอออันนี้มันค่อนข้างจะไม่ใช่ปะวะเกมอื่นเขาอ่ะจะเปลี่ยนแค่ skill เว้ยแต่เกมเนี้ยแม่งมาทั้งโมเดลเลยมาทั้ง skill เลยนะคุณผู้ชม ดูนะครับ อันนี้คือ skill ของมันนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าโคตรเท่เลยอย่างที่อ่ะนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยเกมนี้เป็นถือว่าเป็นเกมที่ดีมากเลยนะเว้ยท่านผู้ชม เป็นเกมที่แบบโคตรดีนะครับ นี่นี่ โอ้โห สุดจัด คือแบบโคตรคิดถึงนะไม่ได้เล่นนานนะมานะคุณผู้ชม เออ นะครับ ก็เกมเนี่ยนะครับ มันจะหล่อเท่มานี่เลยนะครับสำหรับผล Awakening นะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับ drop ยากมากเลยคุณผู้ชมนะครับ กว่าจะได้ผลในพวกนี้มาเนี่ยถือว่าโคตรยาก คือยากยากมาก คือแบบยากจริงๆนะคุณผู้ชม ถือว่ายากมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะทำการนั่งเรือไปดีกว่านะคุณผู้ชมครับ ไปผมท่านผู้ชมไป let's go เดี๋ยวเรานั่งเรือไปดีกว่านะคุณผู้ชมครับ ผมว่าเรือผมน่าจะ bug นะครับเดี๋ยวผมต้องซื้อเรือใหม่นะคุณผู้ชม แม่ง map ยังกากเอ้ยไม่ใช่ map ดีนี่หว่า ผมเมื่อกี้พูดอะไรไป เอาไอ้เหี้ย เดี๋ยวเรือไปนู่นได้ยังไง เรือมานี่ก่อน ให้พี่ขึ้นซะดีๆน้อง พี่ขอขึ้นเรือหน่อย โอเค ขึ้นเรือขับเรือไป เรือมันเป็นอะไรครับเนี่ยคุณผู้ชมมันไม่ไปเลยอ่ะ คือผมก็ไม่รู้นะครับว่า map นี้มันเป็นเชี่ยอะไรนะครับ คือมัน dash ไม่ได้เว้ยแต่มันกระโดดได้เว้ย คือกระโดดมันเนี่ยนะคุณดูคือกระโดดมันเนี่ยนะครับ คือการ dash เว้ย นี่เป็นไง งงใช่ไหมกูก็งงเหมือนกันมันทำอย่างนี้วะ โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาถึงเกาะแล้วนะครับ เรียกว่ากว่าจะถึงนะครับ ใช้เวลายากนาน เรียกได้ว่าเกาะอื่นนะครับ ไม่ต้องไปกันแล้วนะฮะกูขี้เกียจไปแล้ว แม่งใช้เวลาอย่างนานเลยคุณผู้ชม เรียกได้ว่าโคตรไกลนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเรื่องของกล่องนะครับ โมเดลกล่องมันคุ้นๆเหมือน Blox Fruits เลยวะทำไมเหมือน Blox Fruits จังเลยโมเดลกล่องนะฮะ ซึ่งก็ไม่ต้องดราม่านะครับ เกมนี้ก็ไม่ได้ดังแล้วนะครับ แล้วก็เออคนค่อนข้างจะลืมไปหมดแล้วนะครับ เออนะครับ ก็อันนี้คือเป็นการสุ่มผลนะ โอเคกดเย็ดไปเลย ผมได้ผลมาหรือเปล่า ผมมีผลหรือเปล่าวะ ผมน่าจะมีเงินไม่พอซื้อนะคุณผู้ชม เออนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไมค์ผมมันบังอยู่มันดูเออราคาไม่ได้นะ โอเคนะครับ ซึ่ง map Awakening ก็จะมีประมาณนี้นะคุณผู้ชม ถ้าคนคนไหนนะครับที่เอออยากจะเล่นก็มาเล่นกันได้นะครับ map One Piece Awakening นั่นเอง ซึ่งก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็โดยรวมแล้วก็เป็น map เก่าๆที่เก่าจริงอะ่ะ คือเก่าจริงอะ่ะ คือเก่าจะจัดเลยคุณผู้ชมครับ เออนะฮะ ก็ผมก็มาดูไว้เผื่อจะเอาไปทำ map ตัวเองมากนะครับ ไม่ใช่ถุยนะครับ ก็ map ผมไม่ใช่แนวนี้แน่นอนนะคุณผู้ชม ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครที่แบบว่าชอบเกี่ยวกับ map เออวันพีชนะครับ เออเก่าๆหรือว่า map วันพีชเริ่มแรกเลยตั้งแต่เกมแบบวันพีชเกมแรกของ Roblox เลยเงี้ย ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้แล้วกันนะคุณผู้ชมเพราะว่านี่นะครับผมก็ให้จะไปหามาได้นะ คือนี้ก็ไม่ใช่ map ที่มันเป็น map แรกสุดนะคุณผู้ชม แต่ก็พูดได้เลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่ง map ที่สนุกมากๆนะครับในตอนนั้นนะคุณผู้ชมครับก็แบบ Awakening นะคุณผู้ชมก็ฝากไว้เป็นกำลังใจให้คนละกันนะครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วผมเจอกันนะครับบ๊ายบาย